อ่ะแล้วเรา อืม อ่ะแล้วป้านินมาละหลบรถก่อนรถมา โอ้โหลึกไม่ไหวน้ำท่วมมันลึกเกิน ใครมา อ่ะ ไกลๆหน่อย
หลานไปเหรอพี่เรน โอ้ยเก่งจริงๆเลยไปประกวดที่ไหน เอาเร็วหนึ่งสองสาม อ๋ออัน
เขาอยากขึ้นเวทีที่โรงเรียน
ใหญ่ อ๋อ
จริงๆมีอันเล็กไงที่มันเบาๆอ่ะ
ไม่เอาอันใหญ่ให้พี่ลิน
แต่เขาไม่เอา โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวป้าเป็นไร <laughs> หลังเหลิง คนขับรถพี่บ้านเป็นอยู่แค่สองคนนะตอนนี้
โอ้โห ท่านี้แบบเหลือกินเลย
แอนเล่นยังไม่ไหวเลยพี่ตู
อืม
แอนเล่นยังไม่ค่อยไหวเลย
ก็นั่นสิ
เล่นนานๆหน่อยอะโอ้โหหนัก
ก็เด็กๆอ่ะ อืม
สมัยก่อนเราเล่นได้เนาะ
เดิน
เดี๋ยวนี้เล่นปุ๊บสังขารไม่ไหวละเริ่มแก่
ไม่มาสู้กับหลานบ้าง เร็ว
<laughs> เออ
เอาให้ เป็นอะไรคุณตาหรือ
เป็นทวดละ
คุณทวดเหรอ เอาให้ทวดเล่นเลยแล้วโอ้โหดูท่าเขาชี้นิ้วด้วยนะเว้ย โอ้ยขำขำขำ
ในห้องในห้องน้องในห้องออกต้าคุณเด็กที่เล่นเป็นอ่ะยังไม่มีจะรู้สึกจะเป็นออฟต้าคนแรกในห้องเรียน
อืม อืม อืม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 
มันใหญ่ไงพอเหวี่ยงเหวี่ยงไปมันเริ่มเหวี่ยงตัวเอง
อืม
น้องต้าอย่าเหวี่ยงแรงลูกมันเหวี่ยงแรงแล้วมันจะล้มไง
เวียนหัว มันเริ่มแบบเวียนหัวฮะ
เพื่อนแอนก็ถามว่าลูกแอนอะเล่นเป็นไหมแอนบอกว่าเดี๋ยวส่งคลิปให้ดูแล้วกัน
เป็นไงมันเล่นอย่างเงี้ย
อ่า อยากรู้ว่าดูในคลิปเอา
อืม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 ดูท่าโอ้โหโอ้โหท่าโอ้โหดูท่าดูท่าดูท่า เดี๋ยวหลังยอกพี่
ป้าไปไหนอะไปตลาดเหรอ
เดี๋ยวหลังยอกนะพี่คณิน
หมดแล้วจะได้กินต่อ
เออ มากินต่อหมดแรงยัง
หมดแล้วยังเก็บก่อน เหนื่อยพักกินน้ำ เหนื่อยพักเหรอ มาเดี๋ยวเปิดให้
เหนื่อยเลย
เหนื่อยพัก
เก่งจริงๆเลยโอ้โหโอ้โหเก่งจริงๆโอ้โห
อ่ะน้ำ
คือจริง
ออฟต้าน้ำ เหนื่อยขอพักหน่อยเหรอ
ๆกินเยอะๆ
ถ่ายคลิปลง YouTube ไว้
อืม
ถ้าพิมพ์ว่า SPT เขียนว่าไปเล่นที่โรงเรียนก็จะเจอคลิป YouTube น้องต้าเต็มเลย
อืม
ออฟต้ารถนะลูก
อืม
อย่าวิ่งนะอย่าเพิ่งวิ่งนะปานั่งเก้าอี้ก่อนไปนั่งเก้าอี้ก่อน นี่ นอนั่งเก้าอี้รถเห็นรถไหม
ฝาปิดฝา
ปิดฝา
ไม่อยากแย่งก๋วยเตี๋ยวเด็กๆกิน
รถมาอีกคันแล้ว โอ้ ปานั่งเก้าอี้ก่อนนั่งเก้าอี้ก่อนเชื่อแม่ ออฟต้านั่งเก้าอี้ปะ รถออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวออกมาเล่นต่อ